แม่ใครโดดเนี่ย
เดี๋ยวดิไม่รู้เดี๋ยวพึ่ง ใครอ่ะ เอาแม่ ให้ยูสัน
เฮ้ย
โดดนะ นี่ผมไม่โดดนะครับ
ที่เข้าไปดูภาพมันชัดไหมมาร์คภาพมันเป็นยังไง TikTok
ไม่อะ ภาพมันเหลืองๆ แล้วเสียงมัน
อืม
ดีเลย์
อืม
แค่ดูผ่านๆนะ
มันก็อันนั่นเนาะอะไรนะถ่ายผ่านอีกจอหนึ่งเนาะใช้กล้องหลังถ่ายผ่านจอหนึ่ง ทดสอบ <laughs> ทดสอบไปเฉย
ขยัน
เรายังว่าอยู่นึกไปนึกมา
หาอะไรทำไปเลย
ไข่แวะปีเตอร์
หึ
เออก็นั่นแหละ
โอ้ก็มีคนเดียวแหล้ว
ความบัลืมเนาะ เออ
ลืมไปแล้วดิ
เลยแต่ดูแต่ไอ
ไม่เคยไปดูใน YouTube เลย
อะไรนะ นี่แหละพวกฟูเฟซบุ๊กนี่แหละแต่ว่าไอ้ TikTok จำไม่ได้ไง สวัสดีเบอร์สี่ ได้อีหยังมาบุนี่ ได้แต่ปืนบ่อยากได้
Engaging the enemy. Enemy down.
ถ่ายผ่านช่องอะไรนะทวิตไว้นั่นน่ะ หวยดีว่ะ
<laughs>
Chip terminal is almost ready.
นั่งรถรอเลยเหรอ ไข่แวะ
Reloading.
บทจะเยอะก็เยอะเนาะบอทเนี่ย
The safe zone is collapsing.
มีรถคันเดียวใช่ไหม
น่าจะใช่นะครับ
สวัสดีคุณผู้ชม TikTok ด้วยนะจ๊ะ ถึงทำแม่เบอร์ซี่ อุ้ยลืมมันจะบอกว่าเก็ตดีค่ะ เป็นภาษาอีสานเฉยเลย
ฮะ
โอ้ยสะดุดทางรถไฟ
The airdrop is coming.
โอเคโล่ง
ไม่มีฮอนะ
หึ
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไม่มีฮอนะ
จะแจ๋วอยู่
Chip ready for upgrade.
วันนี้เล่นไม่ค่อยถนัดนะ เล่นไปช้าไป
เหรอ ไงเป็นงั้นน่ะไม่ชาร์จไว้
ใช่ แปด แปดลืมชาร์จอะพี่มัน ว่าจะซื้อปลั๊กมาใหม่
เฮ้ยรถมา
อันนี้มันแค่สาม
รถ
Airdrop has been delivered.
ตาย ดูใครไหม
ระเบิดใครมีระเบิด
damage ไม่เข้า ขอลูกสังหาร
เฮ้ยชกทันมาแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยมองไม่เห็น อาเกล กระสุนหมดนะยิงหัวกระสุนหมดนะ
เฮ้ยสองคันสองคัน สองคัน เอามอไซค์หรือรถยนต์
โดนอยู่ รถยนต์ง่ายกว่า
ใส่บูรถยนต์บัดเนี่ย
อุ้ยโดนเกาะแตกเกาะแตกไว้เลยเกาะแตก ลูกนี้ขอหวานหวาน
ว้ายมันหายตัวจัดการเฮ้ยมันขี่รถขี่รถขี่รถ
Airdrop.
ซัมเบ้ บึ้มปามซัมเบ้
รถยนต์จะหายไปไหนรถยนต์อ่ะ
Airdrop has been delivered.
ไม่กล้ายิงแล้วว่ะเดี๋ยวกลัวรถระเบิด
เดี๋ยวรถระเบิด
แล้วครับเบอร์สี่แล้ว โอเคมีโมรถยนต์มีคันหนึ่ง
รถยนต์หายไปไหนมันจะมาช่วยเพื่อนปะ
อะไร อือหือ นี่เดี๋ยวเพื่อนไง
The revived flight will arrive in 1 minute.
อะไร
ไม่มีของขายผ่าน
ไหม
TikTok นะ stream เกมไปเลย
ไม่ทราบคุณขายอะไรหรอครับ
ฮอฮอ
เออรู้แล้วโยโยโย
เออเดี๋ยวขึ้น
ยิงไม่ได้ไม่มีล็อกอ
เอาเหรอไอ้ที่ยิงเมื่อกี้คืออะไร
ป้อง
ไปไหนแล้ว
มันก็เลยยิงยากเลย
ไปไหนแล้ว
หมดไปเกือบ5 ลูก
อ๋อ airdrop
ไปแล้วเมือง
ไปเอา loadout เดี๋ยวตามไป เออ
เอาจริง
ไหนวะอยู่ไหนวะ
อยู่นอก
ข้างนอกหรือข้างใน
บนเมืองนู้นหรอ ข้างนอก
โอเคเห็นแล้ว
มาสโมก
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ้าวมันหนีเราติโอ้ยมันระเบิดแล้ว
The airdrop is coming.
ซ้ายซ้ายซ้ายก็มี ข้างบนเนี่ย เอื้อน็อก
Enemy down.
น็อก
Engaging the enemies.
เล่นได้นะเล่นได้นะ
ไปไหนกันหมดแล้ววะ
ตัวล่างดันมาแล้วตัวล่างดันมาแล้ว ระวังข้างล่างด้วย
มันยิงบ้อง มันยิงบ้องมันยิงบ้องเอ้ยไม่ใช่อะไรนะปืนระเบิดอะคืออะไรปะ ยังไม่ถูก
เฮ้ยรถระเบิด
อืม
น็อกหนึ่ง เหลือตัวหนึ่ง
ข้างล่างมีอีกข้างล่างมีอีกระวังด้วยนะ
ดูดันไม่เกรงใจใครกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตก ปีนรถปีนรถอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ข้างในตรงไหนข้างใน
Flight will arrive in 1 minute.
โอ้ยรถ
โดนโดนผมโดนผมโดน
Friendly canine unit in.
เรียกเขา
เดี๋ยวขอเติมแป๊บหนึ่งมันสแกนแม่แล้ว
ทุบหน่อยครับ ทุบหน่อย
The airdrop is coming.
ทุบหน่อยครับทุบหน่อยทุบหน่อยทุบ หน่อย
Tank has been delivered.
Help me
มีใครช่วยไหม
ขนาดนั้นแหละตัวสุดท้าย
เหลือตัวเดียวติ มันมาแล้ว
Chip terminal is almost ready.
อือฮึ
Airdrop has been delivered.
ETM น่าจะสโมกไปทางนู้น
เฮ้ยมันยิงแม่ตัวนี้ยิงแม่แล้วเปิดตัวแล้ว
Friendly canine unit incoming.
เฮียโคตรคม
อุ้ยเฮ้ยนัดเดียว มา โอ้ย เหลือเพี้ยนเราเดี๋ยวเพี้ยนเรา
ใจเย็นครับ
System online. Half of the teams are eliminated.
ที่ข้างในก็มีอีก โอ้ยข้างในตีหนึ่ง
อ๋อตีหนึ่งใช่ไหมอือหือ
ข้างในมีตีหนึ่งนะ
The airdrop is coming.
ชุบก่อนชุบก่อน ข้างในเห็นสองตัว
Your teammate has scanned your dog tag.
โอ้ยตาแรกมึงก็เอาสุดเกิน
ล่าไงล่าเลยตา แรกอ่ะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
จะขึ้นไปโคบให้ โอ้โหนี่ไม่ออก
System
ด้วย
Airdrop has been delivered.
สวย
System online.
เอา ลวดสลิงไม่ทำงานเปลี่ยนใหม่
อือหือ ไปไหนแล้ววะ แม่ลงที่เดิมได้นะแม่
ครับครับ อุ้ยทำไมศพสวยจังอ่ะ
โอเคแม็กพอ
เฮ้ยรถข้างหลัง รถข้างหลังลุงข้างหลังก่อน
ตาย
We can land here.
เอ้ย ย้อน เวลา
The airdrop is coming.
ไอ้แกเค
ไหนไหนที่เดิม
ไปเลยดันลูก
ที่เดิมแม่อยู่ไหนวะโอ้ย
Delivered.
ลืม
รถแท้ เฮ้ยจะตายวงด้วย
Ready for
อะไรนะ ครับนะขับรถดีครับ ครับ จ่ายตังค์แล้วใช่ปะ เท่าไหร่อ่ะ อ๋อโอเคโอเคโอเค
บอกว่าน้าเขาเพิ่มผมเพิ่มเป็น40นะ
โอเคครับ
หมดยังหมดยัง
หมดยังวะ
เหลือเยอะอยู่ดิ ตัวไหนละฮึ
ไอตัวนั้นตายเลยใช่ปะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
ตัวไหนละ ฮึ
โอเด่นไม่ยิงไข่ไม่โดนเลย มายิงตึกตึกตึกแล้วมันแบบ
เฮ้ยอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ขัดใจอ่ะ
นั่นแล้ว
โอ้ยข้างในมีอีก แต่อย่าแค่
อ๋ออยู่ตรงนั้นนี่แหละอยู่ตรง
ระเบิดสังหาร
Chip
โหลดเอา
it's almost ready. Down to the last 5 teams.
ระเบิดสังหาร
เหลือห้าทีมเหลือห้าทีม
ไอเกมนี้มาร์กมาดุไง จุดจัดอ่ะ
<laughs> ตาแรกก็โหดกับจังจังเลยนะไม่นิ่มเลยนะ
ไม่ได้
The safe zone is collapsing.
โอ๊ยคนไม่ผิด เจ้าไอเค
The airdrop
ธรรมดา
มีใคร
is coming.
ไปเด้
ปืนแรกไหมคะ โอ้ F13ไปก่อน
อะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยใครยิงแม่มีคนยิงแม่ <laughs> โอ้ยดอ
เอ้า ไอ้ที่ตายห่าเลย
เอาตายแล้วมันอยู่ข้างบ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 นหอสูงสูงอ่ะ
Airdrop has
โอเค
Your teammate has scanned your dog tag. Wait for the revive.
เอออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มีอะไรอีกไหม ที่ยังไม่รู
<laughs>
้
The last revived flight will arrive in 1 minute.
ศพแม่ มีสไนนะ เอาไปเล็งมันได้นะมา
หมาไม่ได้สนายอะดิไม่
อยู่ข้างบนสูงสูงนู่น
แต่หมามาดุไอหมามาดู
อยู่สูงสูงปลายยอดหน่อยนะ
ใช่ปะ ตดวะ แม่ตดเหรอ
สวัสดีผู้ชมฝั่ง TikTok ด้วยนะคะ ถ้าอยากดูชัดๆมาที่ YouTube แฟนเพจแล้วก็ทวิตนะคะ
เฮ้ยมึงอย่ายืนนิ่งกันดี
อันนี้ทดสอบ
มันโดดแล้ว มันโดดแล้วนะ
ทดสอบผ่าน TikTok เฮ้ย เบอร์ 4โดนแล้ว อยู่ข้างบนน่ะมันอยู่ตรงไหน มันโดดลงแล้ว มันโดดลงแล้วมาร์ค ได้ยินเสียงมันโดดเมื่อกี้นี่
โอ้ยโดนโดนโดนก่อแตกก่อแตก
Return to the battle.
เฮ้ยนี่ไง แม่จะลงตรงไหนเนี่ย
We can land here.
ศพเดิมเหรอ
อุ้ยไม่ตาย
Your teammate has been killed.
แม่ลงศพเดิมได้ไหมโดนไหม
อ่า เอ้ายังไม่ได้เกิดด้วยอ่า อ่า เกิด
มันตาสุดท้ายแล้วไง
Your teammate has been killed.
ทองมาก็ไปเล่นได้ คนละคนละบอลโอเค โอ้ยไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนี้ครับ ใจจะขาด
<laughs> ค่ะ
ถ้ามันยิงหัวไม่โดนเลยไม่ตาย
ต้องยิงรถให้ร่วงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายกับเราในอนาคต เอ้า skill แม่หายไปไหนมาใครเก็บ
ไม่รู้อะ ข้างบนมีสไนด์
เออ
บนหัว
The airdrop is coming.
เห็นแล้ว อ๋อนั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว
คาดวัดเลย เข้าหาใครก็มีแต่คนคาดวัดใคร
อะไรนะ
แม่หมาหมาหมา
Friendly canine unit incoming.
จัดการ เอ้ย
มีอะไรให้เก็บไหม
ไอ้ตรงหินหน้านั่นแหละ
ศพเนี้ย
The safe zone is collapsing. Yo.
โอ้นี่ไงมันเอา skill แม่มาคืนละ เอาอะไรดีวะ มันยืดใส่ เราเหลือสามเนาะ
สามตรงไหนสอง
สามต่อสามอ่ะ
สี่
หกตอนนี้เหลือหก
ไม่ก็สี่สองหรือเปล่าใช่สี่สอง น่าจะมีเศษลงอะ วงบีบแล้วเด้อ
อืม ประมาณสามทีม
อือฮึ
Friendly canine unit incoming.
ไม่ยืดใส่ละ หมาไม่ไล่แหวะ
มาก็ว่าอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่แน่นอน
มันซุ่มอยู่ติ
นี่ไงทนาย
งั้นต้องเข้า
ไม้ใหญ่อะต้นไม้ใหญ่
ไหน
นั่นแหละ
ใครยิงไป
วงบีบหาเราอะไม่ต้องวิ่งไปหามัน
โอเคเดี๋ยว รอหมาสักครู่
อืม
เฮ้ยมันสแกน
มาแล้ววิ่งมาแล้ว
แกนที่ใส่ละ โอ้ยนั่นไงเห็นแล้ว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 
แม่บนต้นไม้ใหญ่นี่นะระวัง
หมาไล่แล้วจ้า มันลงไปแล้ว มีเหรอต้นไม้ใหญ่ทำไมเพื่อน เราอ๋อเพื่อนเราในบ้าน
The safe zone is collapsing.
เอาเหลือกี่คนนี่เหลือสองเหรอ
สาม
นึกว่าเหลือสาม ไม่หมายถึงว่าทีมเราอ่ะ <coughs> โอ้ยไอ
แล้วสอง เอาตายมองไป หนึ่ง
Friendly canine unit incoming.
มันมาแล้วไปคนละทาง
มีตัวต้นไม้เล็ก อ่าแหละ
We have a
สวยชนะ เล่น M4 ดีกว่าอุ้ย M4 ไม่แรง
เหมือนเด้ <laughs> มันแล้วแต่จังหวะหรอกวะ